วันจันทร์ที่ 2 ธันวาคม 2024 หัวข้อ ธรรมดา ข้อพระคัมภีร์ มัทธิวบทที่ 1 ข้อ 1 13 ข 15-16 กล่าวว่า หนังสือลำดับพงของพระเยซูคริสต์ผู้เป็นเชื้อสายของดาวิดผู้สืบตระกูลเนื่องมาจากอับราฮัม มีบุตรชื่ออาบียุทธ อาบียุทธมีบุตรชื่อเอลียาคิม เอลียาคิมมีบุตรชื่ออาซอ เอลีอูดมีบุตรชื่อเอเลอาซา เอเลอาซามีบุตรชื่อมัทธาน มัทธานมีบุตรชื่อยาโคบ ยาโคบมีบุตรชื่อโยเซฟ สามีของนางมารี พระเยซูที่เรียกว่าพระคริสต์ก็ทรงบังเกิดมาจากนางมารีนี้ คุณเคยสังเกตดูวิธีการที่บรรพบุรุษของพระเยซูเริ่มแกะรอยหาอดีตของตนทันที หลังจากที่เขากลับจากการเป็นเชลยที่บาบิโลนบ้างหรือไม่ ก่อนหน้านั้น คุณสามารถแกะรอยผู้คนเหล่านั้นผ่านประวัติศาสตร์ลงไปตามเชื้อสายของผู้ปกครองของยูดาห์แต่หลังจากนั้นไม่มีอะไรเลย มีรายชื่อของผู้คนเป็นเส้นสาย แต่ไม่มีเบาะแสว่าผู้คนเหล่านั้นอาศัยอยู่ที่ไหน หรือเขาทำมาหากินอะไร มีแต่ความเงียบจนกระทั่งมาถึงมารีและโยเซฟ เพราะอะไร ข้าพเจ้าสงสัย ดูเหมือนว่าพระเจ้าทรงตั้งพระทัยที่จะทำให้ชีวิตบนโลกของพระเยซู เป็นชีวิตที่ธรรมดามาก เท่าที่จะเป็นได้ โยเซฟทำงานเป็นช่างไม้ มารีมาจากเมืองเล็กๆ ทั้งสองคนไม่มีสถานะพิเศษ เพื่อทำให้ชีวิตของเขาง่ายขึ้น เมื่อพระเยซูทรงบังเกิด ตอนที่อยู่ไกลบ้าน คนเหล่านั้นกำลังทำตามคำสั่งของรัฐบาล ที่ประกาศให้มีการจดทะเบียนสัมมโนครัว จากจักรพรรดิที่ไม่เคยรู้เลยว่า พระเยซูทรงดำรงอยู่ ข้าพเจ้าดีใจที่พระเยซูทรงบังเกิดในครอบครัวที่ธรรมดามากแบบนั้น สิ่งนี้ทำให้ง่ายมากขึ้นที่จะเชื่อว่าพระองค์ทรงสามารถรักและทรงช่วยกู้ผู้คนธรรมดาอย่างพวกเราให้รอด ซึ่งเป็นคนที่ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับตัวเราที่จะทำให้เราคู่ควรได้รับความสนใจจากพระเจ้า เมื่อพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์บนกางเขน และทรงเป็นขึ้นมาจากความตาย เพื่อช่วยเราให้รอด พระองค์ทรงกระทำสิ่งนั้นเพื่อเรา เราซึ่งเป็นคนธรรมดาที่ต้องการพระองค์อย่างมาก เราอธิษฐาน พระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงห่วงใยข้าพระองค์ทั้งหลาย และทรงเสด็จมาเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลาย อาเมน